พลพรรคนักปรุง พลัส
ตอนผมเด็กๆนะครับจะมีพี่เลี้ยงอยู่ครับชื่อพี่ลินพี่ลินเป็นคนที่ทำคลองแคลงอร่อยมากนะครับแล้วก็ชอบทำให้ที่บ้านผมกินเป็นประจำวันนี้ก็เลยจะหยิบเอาตัวขนมคลองแคลงเนี่ยมาดัดแปลงเล็กน้อยนะครับใช้เครื่องปรุงสำเร็จรูปในการลดขั้นตอนแล้วให้เกิดรสชาติใหม่ๆด้วยครับ เริ่มนะครับด้วยการ ตอกไข่ไก่ลงไปนะครับกะทิครับเกลือเล็กน้อยนะครับแล้วก็น้ำปูนใสครับผมคนให้พอเข้ากันเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะร่อนแป้งแล้วก็นวดส่วนผสมนะครับ พอส่วนผสมเริ่มพอเข้ากันนะครับผมก็จะใส่น้ำมันลงไปนะครับแล้วก็นวดต่อ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะครับเราก็จะพักเอาไว้นะครับคลุมด้วยพลาสติกแรปหรือว่าเป็นผ้าชุบน้ำหมาดๆก็ได้นะครับพักแป้งเอาไว้นะครับที่อุณหภูมิห้องประมาณสิบห้านาทีครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พักแป้งได้เป็นเวลาประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับผมก็จะตั้งน้ำมันรอไว้เลยนะครับ รีดแป้งนะครับบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่ากรอบเค็มกับคลองแคลงมันแตกต่างกันยังไงนะครับจริงๆสองอย่างนี้เหมือนกันเลย แตกต่างแค่รูปทรงครับถ้าเป็นคลองแคลงเนี่ยก็จะเป็นขดๆเป็นลายหอยอย่างเงี้ยครับแต่กรอบเค็มเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมบ้างเป็นแท่งบ้างนะครับ นอกนั้นก็ส่วนผสมจะเหมือนเหมือนกันหมดเลย ผมจะทอดที่อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ นี่เราก็รีดให้ออกมาเป็นแผ่นบางนิดนึงนะครับแล้วผมก็จะใช้มีดนี่แหละหั่นเป็นเส้นๆตอนนี้น้ำมันผมก็ร้อนได้ที่นะครับผมก็จะเอาตัวกรอบเค็มของผมนะครับลงไปทอดเลย ครับสีสวยนะครับสุกดีแล้วก็ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันไว้แล้วก็ทอดต่อที่เหลือให้หมดนะครับ อ่าตอนนี้ตัวกรอบเค็มแล้วนะครับผมก็จะพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับเราจะมาทำตัว คาราเมลของเรากันนะครับเริ่มจาก น้ำตาลปี๊บครับแล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับใส่ลงไป เกลือครับลงไปตัดหวานหน่อย ก็จะเพิ่มความหอมนะครับ พร้อมความหวานด้วยตัวนี้ครับ McCormick Cinnamon Sugar ครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับที่ผสมกับอบเชยป่นตัวนี้เนี่ยใช้ทำกับพวกอาหารเช้านะครับ breakfast ได้เลยหรือว่าใส่พวกเครื่องดื่มร้อนนะครับอย่างโกโก้กาแฟก็ได้ใช้ปริมาณหนึ่งช้อนชาเต็มๆเลยนะครับกลิ่นหอมมากเลยนะครับแค่เปิดขวด เอาละครับผมก็จะตั้งไฟเบาๆนะครับให้ตัว น้ำตาลเนี่ยมันละลาย วิธีดูง่ายๆก็คือมันจะเป็นฟองๆอย่างนี้นะครับปุดๆอยู่เรื่อยๆนะ พอมันเริ่มช้าลงเมื่อไหร่นะครับก็แสดงว่าเหนียวกำลังดีแล้วตอนนี้ตัวน้ำตาลของเรานะครับจะเริ่มเดือดปุดๆแบบช้าลงนะครับทีนี้ผมก็จะปิดไฟนะครับแล้วก็เอาตัวกรอบเค็มของเรานั้นใส่ลงไปคลุกด้วยกัน ทีนี้ก็รู้แล้วนะครับว่ากรอบเค็มกับครองแคลงเนี่ยแตกต่างกันเพียงรูปร่างเท่านั้นเองใครอยากลองอะไรใหม่ๆก็เอาสูตรนี้ไปทำดูได้นะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ